อ่านี่โยธา พี่เตรียมของรับน้องมาให้ละ
ผมต้องทำไงพี่
ทำเหมือนที่อาร์มทำให้โยธาไง
แค่ทำให้น้องประทับใจจบเลย
ผมจำไม่ได้แล้วเหรอครับ
กูซึ้งเลย
ตอนนั้นมึงไม่ได้ทำให้โยธาประทับใจนะ แต่มึงทำให้กูประทับใจมึงต่างหากล่ะ
อย่างนี้ดิพี่อาร์คคนเยอะแยะ
สองคนนี้นี่ไม่หมดโปรเลยนะ
เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิศวะ ชื่อเก่าชื่อวรัตน์ เรียกสั้นๆว่าวายก็ได้ครับ
หรือว่าผมให้พี่ปุ่นกับพี่อาร์มขึ้นไปรับน้องแทนได้ไหมครับพอดีผมจะรีบไปหากันนะฮะ
ไม่ได้
น้องวายได้รหัส ศูนย์ หก แปด สอง ค่ะ
เฮ้ยปุ่นเฮ้ยโยธา
เขาเขาเรียกมึงอะ
ไอ้ ประทับใจประทับใจ
ใส่รหัสเทวดา
ว่าแล้วเห็นเราได้แต่ขึ้นเวที
เพื่อนผมเองครับทุกคนสายรหัสเทวดาน้องวาย
คืออะไรวะ
กูไม่รู้อ่ะ
อยากรู้จักน้องอ่ะพี่อาว่าน้องน่ารักปะ
น้อยกว่ามึงหน่อย
ก็หวานไปไหนเนี่ย
ขอบคุณครับ
กูชื่อโยธาเรียนโยธา สายรหัสเทวดายินดีต้อนรับ
สายรหัสเทวดา
คือ กูไม่ได้เตรียมของขวัญมาให้อะโทษทีนะ เดี๋ยวลงไปแล้วไปกินข้าวกันแล้วมีอะไรสงสัยค่อยถาม
แต่ว่า ผมต้องทำกิจกรรมต่อครับ
กระโดดแม่ง
ฮะ
เจอกันนะวิสรุต
วิศวะครับพี่
อ้าว โยธาแล้วมึงไม่เอาน้องลงมาด้วยอ่ะ
เชิญค่ะ
โอ้